มึงเป็นตัวอะไรวะ กูเป็น Diamond Head
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยฟิวเลย ตอนนี้ชนะคุงมี Discord แล้วนะ เข้ามาเลยมาพูดคุยกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับไม่เสื้อกันหนาวสุดคูลใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่10 Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ
โอเค เดี๋ยว
เอ้าทำไมไปโดนมานะ
เราตบทีนี้
ทุกคนระวัง เฮ้ยจุ้ยไอ้เหี้ยมึงแข็งแกร่งเกินไปอ่ะมึงโอ๊ย
ดังคนดัง
แล้ว
มี
เฮ้ยไอ้
มึงจะไ
พี่
เหี้ยหยุดต่อยกูดิใครเป็นลิปจอเนี่ย
ล่ตีเดี๋ยวพี่อะไรเนี่ยสัส หู ควรเลยสัตว์มึงกลับมาดิกลับมาดิ
เออ เออค่อยๆโดนกัน
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่เก่งสุดเลย
คนละลิปจอปะมันลิปจอของไอ้นี้ปะอันนี้ลิปจอแบบ
กดคิว เอาเหรอ
เด็กตบไม่ได้ถูกปะ
ไหนไหนสัตว์เป็นเด็กเหรอ
อ๋อเออว่ะ
หน้า
มึงอ่ะเป
นะมันรุ่นพิเศษนี่
มันต่างกันอะ
็นเด็กเหรอเป็นเด็กเหรอ
ว่ะ
เออ
เป็นเด็กเหรออุ้ยอุ้ย
รุ่นใหม่นี่ว่ะ
ยัง
เตะคนพิการเนี่ย
มันนี่ที่มึงอะกูเตี้ย
เป็นคนอะไรกันลิปจาวอ่ะโอ๊ย
เอา เอา อุ้ยไป
มึงเป็นอุบชุก
อุบชุกอุบชุก
อุบชุก
เอเลี่ยนแอฟริกันไอ้สัส
เป็น
เดี๋ยวลองทำดูดีกว่า
จะเกิดอะไรถ้าเกิดทุกคนเป็น Diamond Head
เราจะสร้างภูเขายักษ์ได้ อย่างนี้แล้วเราก็เติมไปเรื่อยๆเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็กดอีกทีนึง
ทุกคน ฮะ
ไอ้เหี้ย แล้วก็สร้างขึ้นไปเรื่อยๆ
ไอ้เย้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน
พวกมึงจะตบกันนะเว้ยต้องมีเลี้ยวหน่อย
จีเนียส ยูโคตรด่าเลย
เฮ้ยได้ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยคอนเทนต์อยากเห็นคอนเทนต์เปล่าพวกมึงดูข้างหลังดิ
โอ้ย
พวกอยากเห็นคอนเทนต์เปล่า
โอ้ย
อุ้ย
อยากเห็นคอนเทนต์เปล่าเพื่อนกูมาเพื่อฆ่า
ตัวใหญ่เอามึงอะ
กูมาเพื่อฆ่า
รอมัน กูแอมเมจินไม่
ปะ
อุ้ย
เอา
เฮ้ยอะไรวะอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วช่วยกูด้วย
มึงเหยียบมันด้วย
ช่วยกูด้วย
ตบมันดิตบมันดิ
มง
อย่าทำอะไรกูนะเฮ้ยไอ้สิงเฮ้ยได้ทุกคนอุ้ย ไปละ ไอ้เหี้ย
เอ็กซ์เลเรต
เมื่อเววิก
อัลติเมทเอ็กซ์เลเรต
เววิกผสมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเร็วนี่คือโอกาสที่เกิดยากที่สุดนี่เป็นช่วงเวลาที่เกิดยากที่สุดมันคือช่วงเวลาเกิดของ
เฮ้ย
part 5ชิ้นส่วนของ Ultimate
มึงรอด้วยมีคนนั่งวีลแชร์ไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอคนนั่งอยู่แชร์รีบวิ่งมาดิ รีบวิ่งมาดิมึงอ่ะ
เร็ววิ่งเร็วทุกคนเราต้องเป็นสปริง
วิ่ง
เวบี้
ไฟเพื่อนๆ
มึงหยุดพูดว่าวิ่งเร็วดิเฮียไปละ
โอ้ไม่
โอ้แล้วกูจะไปยังไงวะ
วิ่งมาไง
เออ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยอุ้ย
เหลี่ยมจัดเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นแหละ
จะเติมไปก่อน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอามาเดี๋ยวกูเติมอันที่สอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้สัสเลย
เอาไป
ไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้กูเราจะตกแล้วอ้า
พวกมึงบีแมนดิเฮ้ยใครวะกูอยู่กับกูใครวะ
ต่อดิ
โอ้ดีครับพี่
เอาไป
ไอ้ชายมึงเหรอ
Yes go let's
เฮ้ยไป
กูเติมให้
go let's
ใครเติม
ไปครับ
go
ต่อยแม่งไม่หมด
หล่นหลุม
ไอ้พวกแมลงไอ้เหี้ยเฮ้ยลงไปเร็วลงไปเร็วเดี๋ยวพวกมึงอยู่ข้างบนตายกันหมดนะเว้ยเหี้ยมันจะระเบิดทั้งเมืองเละ
ไม่ทำไมอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นวะ
อุ้ยโอ้โหแฟนคลับเต็มเลยนี่หว่าชิบหาย
เลยเว้ย จะระเบิดทั้งเมืองเละเลยฮะ
มึง แฟนคลับมึงเต็มเลย
จริงไหมเนี่ย
เนี่ยพี่
FC
FC
เออ FC วะตัวยังไง
เอา
อับจุก
อะไรอับชักอับทุกอับทุก
อับจุกไอ้เจ้าเดี๋ยวพวกมึงเตรียมตัวนะเว้ยเดี๋ยวต้องบินขึ้นไปเลยกูรู้แล้ว
อ๋อครับโอเค
FC กูรู้แล้วเฮ้ย
ตบน้ำ
ใคร FC
หลบแป๊บไอสัตว์ เดี๋ยวตาย ใคร FC ผม
เอา
โตม
โอ๊ย
อยาก
มึงขามัน
โอ้ยอย่า
ขายเก่งไปเลยวะ
อะไรมึงพูดอะไรนะมึงพูดอะไรนะ
เปล่า
มึงมาเตะกูดิ
ไม่มี
เนี่ย
มึงมาดิสัตว์
ไอสัตว์กำเนิดขาอ่อนแรงอะ
มึงมาเตะกูดิ
มึงมาดิมึงมาดิมึงสักทีดิ
อยากโดนกูเตะว่าสัตว์ฮะ
เหี้ยเหรอโอ้ยชิบหาย
โดนกู
ช่วยกูด้วย
กลับมา
ช่วยกูด้วย
เอา
โอ้ย
โดนกูโดนกู
แม่งไอ้สัตว์ไอ้ตัวเหี้ย
โอ้ย เฮ้ยมันเตะกูอ่ะทุกคน ระวังตกกันนี่คนอยู่ข้างบนไหนเนี่ย
อันนี้นี่ใครวะ ใครอยู่กูวะ
กู
ตอนนี้ใครอยู่กู
เฮ้ยเดี๋ยวกูเติมกูอยู่3 คนข้างบนอ่ะ
โอ้
เติมมาแล้วไปต่ออุ้ย
อุ้ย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 
ขึ้นไงวะ
เอ้ย
ยึดสูงสัตว์อ่ะ
เออกูอยู่บนสุด
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ยู
เนี่ยกูต่อยอยู่เนี่ย
เร็วใครก็ได้เติมเอา
เติมไหม
เอา
ไอ้เหี้ยกูติด
ไป เอาเหี้ย
มันตอบเป็น Fortnite เลยสัส
อ๋อออกขวา
เอาไอ้เหี้ยมีสองทางเหี้ยสองทางสองใจ
อุ้ยอ้าว
ไม่เป็น Fortnite เลยสัตว์ตัว
เอ้า
งั้นกูเติมตรงกลางขึ้นไป
เบี้ย
เอาเติมตรงกลางนานกว่า
นี่นะ
โอ้ย
กูยังไม่มีเอาเมทิกันกูต้องไปเอา
อ้าว
มันอยู่ตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยผมดูคลิปแล้วผมจำได้
เจ็ดแค่
นี่
เย็ดเย็ด
นี่
ไอ้เหี้ย
ไอเลนพิมพ์ในแชทดิ
นี่
FC
ผมดูคลิปแล้วผมจำได้
เขียนว่า FC
FC พิมพ์ในแชท FC ไอ้เหี้ยนี่
กูไม่ได้ตก มึงจะไปตกเขาดิตกเขาทำไม
โอ้ยขอโทษครับ
มึงไปตบมันให้หน่อยสิมึงเดี๋ยวไปตบมันสิ
ดับเบิลตบ
มันนี่ดิสัตว์
โอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเหม็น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 ตบวันนี้พวกมึงอะเหี้ย
เออไอ้ดีมากใช่ดีมากดี
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ชายของแม่งดิ
มาก
เอาเลยเอาเลย
ตูม โอ้ยเหี้ยมันลงมาแล้วอ่ะ
มึงอะกลับมาดิดิ
ไอ้หลุมตบ
ตบ
ไป
ไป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  แล้วเลนหายไปไหนวะเลนเราตบปะเนี่ยคืออะไรนั่งทุกคนต้องนั่งทุกคนต้องนั่ง
อาชิบหายแล้ว
ไม่งั้นจะปิวไอ้
เอา กูต้องนั่งเหรอ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางไอ้ชายตรงกลาง
เอาไอ้ชายโดนปิด
พี่แปลงเป็น string file ดิบินขึ้นมาเลย
เรียบร้อยนั่งแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาไม่รับคนดำเหรอไอ้เหี้ย เอากูตกแมปเอาไปนึงไอ้เหี้ยทุกคนกูติดอยู่ในร้านกูติดอยู่ในยาน
เหี้ยใช่ยายกู
เอาไอ้ชาย
ชิต
เจ๋ง
พวกมึงแบบ
เอาไปแล้ว
ยานมันไม่รับคนดำเนี่ย
เราทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
บอดมันเป็นอะไรอ่ะ
บอดมันให้ดูพวกเราเลยทำเหี้ยอะไรกันวะ
Fortnite Edition
อุ้ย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  มันโจมตีว่ะ
อุ้ยมันหมดมันหมด
เลนมานั่งข้างๆกูนี่
อโมกุส
ทำไมตัวบอลมันวิ่ง
อโม
บอดมัน Among Us
อโมกุสอโมกุส
Among Us
อุ้ยไอ้
โอ้ย
จุ้ยไอ้จุ้ย
อุ้ยเอ้ยเอ้ยจุยจะตาย
ไอ้จุ้ยจะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้จุยจะตาย
ไอ้เหี้ยทำไมโดนจุ้ยวะ
เฮ้ยบอกแล้ว
จุ้ยร้องไห้ นี่มาอยู่ข้างหลังนี้
ลอยชายอยู่ลอยชายอยู่
เฮ้ยทำยังไงวะเฮียกูไป
เย
เอ้ย
ไหน้เนี่ย
เชี่ยมึงหยุดตกดิทุกคนจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยกูตกแมปไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
อุ้ย
เราคงสิ้นสุดแค่นี้แหละ แต่เขาบอกไว้เลยแล้วว่า คนที่รอดต้องเป็นกู
ต่อยมันไม่ได้
โอ๊ย
ไอ้เหี้ย